สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มจับฉ่ายง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บค่ะ ส่วนประกอบก็สิมี กะหล่ำค่ะ คะน้าค่ะ กวางตุ้งค่ะ ขึ้นฉ่ายหรือว่าต้นโอนะคะ หมูสามชั้นค่ะขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะ หัวไชเท้า แครอทค่ะ เต้าหู้ทอดค่ะ เห็ดหอมค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ รสดีค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำค่ะ กระเทียมค่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนเนาะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เจียวให้มันหอมเนาะค่ะพี่น้อง เจียวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ให้กระเทียม เหลืองหอม ได้ที่ เราก็ค่อยใส่หมูลงไปค่ะ หอมค่ะพี่น้อง หอมกระเทียมเจียว ตามด้วยหมูสามชั้นนะคะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้มันหอมให้มันสุกนะคะพี่น้อง ผัดหมูให้มันสุกก่อนเด้อค่ะเด้อ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆจนมันหอมมันสุกดีนะคะ หมูเริ่มสุกเราก็ ใส่ แครอทกับหัวไชเท้าลงไปค่ะ เห็ดหอมค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้มันเข้ากันนะคะ ผัดให้หัวไชเท้ากับหัวแครอทนะคะสุก เราค่อยเอาไปตุ๋นอีกเทื่อนึงนะแม่ค่ะ มันค่อยสิเปื่อยง่ายเนาะพี่น้อง ตามด้วยกะหล่ำค่ะ คะน้าค่ะ กวางตุ้งค่ะ ขึ้นฉ่ายหรือว่าต้นโอนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักที่เราเตรียมไว้เบิดทุกอย่างนะคะ เอามาผัดค่ะพี่น้อง ผัดให้มันสุกนะคะ ก็บ่แม่นว่าสุกดีหรอก ผัดให้มันยุบหน่อยค่ะพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันดีนะคะ ผัดให้มันหอมค่ะ ถ้าบ่ผัดมันบ่หอมเด้ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ รสดีค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดบัดนี้ค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้มันเข้ากันเลยค่ะเด้อ คนให้มันเข้าดี ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีอะค่ะ อืม หอมค่ะค่ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้มันเข้ากันเบิดซุอย่างเลยค่ะ จากนั้นแล้วก็เอาลงหม้อตุ๋นค่ะพี่น้อง เติมน้ำค่ะ ใส่น้ำให้มันท่วมผักเลยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันดีก่อนเด้อค่ะเด้อ ตามด้วยเต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ บัดนี้ก็เคี่ยวค่ะพี่น้อง เคี่ยวให้มันได้จักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ตุ๋นไว้จักชั่วโมงหนึ่ง ครบชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ มาเบิ่งแล้ว โอ้ พี่น้องเดือดบุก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 เลยค่ะ ผักทุกอย่างเปื่อยเบิดแล้วค่ะ หัวไชเท้า แครอท อิหยังก็เปื่อยเบิดแล้วค่ะ หอมบ่คะพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ